คุณมีมะเขือเทศอยู่ในใจกี่ลูก คุณครูมอบการบ้านให้เด็กนำมะเขือเทศมาที่โรงเรียน โดยที่มีเงื่อนไขว่าบนมะเขือเทศทุกลูกให้เขียนชื่อคนที่ตัวเองเกลียดหนึ่งคนต่อหนึ่งลูก ถ้ามีคนที่เกลียดสามคนก็ให้นำมาสามลูก ใส่ถุงแล้วแบกมาโรงเรียน ในวันต่อมานักเรียนทั้งห้องก็ขนมะเขือเทศมาที่ห้องเรียน บางคนสบายหน่อยเพราะมีลูกเดียว บางคนใส่ถุงมาห้าลูก หนักหน่อยบางคนมาเป็นสิบลูก และครูให้นักเรียนทุกคนพกมะเขือเทศถุงนั้น ติดตัวมาเรียนด้วยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยที่กติกาต้องเป็นลูกเดิมเท่านั้น ห้ามเปลี่ยนลูกมะเขือเทศในถุง ใครทำได้จะได้คะแนนสอบไปฟรีๆเลย สิบ คะแนน นักเรียนทุกคนตื่นเต้นมาก เพราะนี่น่าจะเป็น สิบ คะแนนที่ได้มาง่ายที่สุด แต่พอเวลาผ่านไปหลายวัน มะเขือเทศในถุงก็เริ่มเน่าแล้วก็เสีย ส่งกลิ่นออกมาจากถุงจนนักเรียนหลายคนเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว นั่งเรียนไปก็รำคาญกลิ่นไป ยิ่งคนที่มี เก้า ลูก สิบ ลูกลำบากมากๆ เพราะนอกจากเหม็นแล้วมันยังหนักอีก และพอครบหนึ่งอาทิตย์นักเรียนทุกคนก็ดีใจเป็นอันมาก เพราะจะได้ไม่ต้องเจอเจ้ามะเขือเทศนี้แล้ว คุณครูถามนักเรียนทุกคนว่าพวกเธอรู้สึกยังไงกันบ้างจ๊ะ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา แน่นอนครับ นักเรียนหลายคนบ่นมากทั้งหนักทั้งเหม็น พวกเรานี่ต้องอดทนสุดๆทรมานมากๆเลยค่ะครู แบบนี้ไม่เอาอีกแล้วนะครับ คุณครูจึงได้ยิ้ม พร้อมบอกว่ามะเขือเทศทุกลูกก็เปรียบเสมือนคนทุกคนที่เธอเกลียดแล้วเก็บเอาไว้ในใจนั่นแหละจ้ะ ความเกลียดชังต่อใครบางคนที่เธอแบกไว้ในใจ แค่อาทิตย์เดียว เธอยังรำคาญมะเขือเทศขนาดนี้ ลองคิดดูว่าถ้าเธอต้องเกลียดใครบางคนหรือหลายๆคนแล้วเก็บเอาไว้ในใจ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี คิดว่าสภาพจิตใจของเธอจะอึดอัดแค่ไหน พระพุทธเจ้าท่านว่าไว้ การที่เราเกลียดหรืออาฆาตใครแล้วเก็บไว้ในใจ ก็เหมือนพยายามดื่มยาพิษด้วยตัวเอง แต่คาดหวังให้คนอื่นเจ็บปวดทรมาน นักเรียนทุกคนจงวางและให้อภัยคนที่เขาทำไม่ดีกับเรา ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเขา แต่ทำเพื่อให้หัวใจของเรา มีที่ว่างให้สิ่งดีๆเข้ามาในหัวใจนะ